สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการปั้นดินน้ำมันเป็นรูปทรงเรขาคณิต และรูปทรงอิสระ สาเหตุที่เราต้องมาเรียนรู้และฝึกปฏิบัติกันในเรื่องนี้ ก็เพราะว่ารูปทรงเรขาคณิต และรูปทรงอิสระนั้นมีความสำคัญ เป็นการปั้นขั้นพื้นฐานในการที่เราจะสามารถปั้นรูปต่างๆ ได้อย่างมากมาย เช่น การปั้นผลไม้ เราต้องขึ้นรูปด้วยรูปทรงกลมเป็นต้น ครับ เดี๋ยวเราจะได้ทราบว่ารูปทรงเรขาคณิต และรูปทรงอิสระนั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไร ครับ เริ่มแรกเลยเรามาทำความรู้จักกับวัสดุและอุปกรณ์นะครับ หนึ่ง ดินน้ำมันนะครับ ดินน้ำมันนี่หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วๆไปนะครับ อาจจะเป็นแพ็คหลายๆสีหรือว่าเป็นก้อนนะครับ ก้อนละสีก็ได้ หรือจะรวมกันทั้งสองอย่างนะครับ เพื่อให้ดินน้ำมันมีจำนวนมาก เวลาปั้นเราจะสนุกนะครับ สอง ไม้นวดนะครับ ไม้สำหรับนวดดินน้ำมัน สาม ไม้บรรทัดไว้สำหรับแบ่งดินน้ำมันหรือตัดดินน้ำมันนะครับ เราใช้วัสดุที่มีความสะดวกนะครับ แล้วก็ไม่อันตราย เราหลีกเลี่ยงการใช้กรรไกรหรือคัตเตอร์นะครับ ในการที่จะมาตัดแบ่งดินน้ำมัน สี่ อุปกรณ์สำหรับขูดดิน อุปกรณ์สำหรับขูดดิน มีลักษณะเป็นลวดทั้งสองด้าน ใช้สำหรับขูดดินหรือตัดดิน เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการปั้นได้เป็นอย่างดี หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วๆไปเรามาเริ่มปั้นกันเลยนะครับ เริ่มจากรูปทรงกลม เราหยิบดินน้ำมันขึ้นมานะครับ และคลึงไปกับมือเรา หรือคลึงกับพื้นก็ได้ และสังเกตว่ากลมดีแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้ ส่วนขนาดจะเล็กหรือจะเป็นขนาดใหญ่นั้น ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรานะครับ และรูปทรงกลมนี้จะเป็นโครงสร้างของการขึ้นรูปต่างๆได้มากมาย ครับ ต่อไปเป็นการปั้นรูปทรงพีระมิด รูปทรงพีระมิดมีลักษณะ คล้ายกับรูปทรงสามเหลี่ยม จะแตกต่างกันตรงที่ฐานของรูปทรง รูปทรงพีระมิดนั้นจะมีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปทรงพีระมิดนั้นสามารถใช้เป็นโครงสร้างของการปั้นรูปหลังคาบ้านได้นะครับ สิ่งก่อสร้างหลายๆอย่าง หรือเป็นโครงสร้างของ การปั้นต้นไม้ก็ได้นะครับ นะครับ นี่คือรูปทรงพีระมิด ครับ ต่อไปเป็นการปั้นรูปทรงกระบอก รูปทรงกระบอกนั้น สามารถใช้เป็นโครงสร้างของการปั้นสิ่งต่างๆได้มากมายนะครับ นะครับ นี่เรามาดูใกล้ๆนะครับ รูปทรงกระบอก เราสามารถใช้รูปทรงกระบอกนั้นปั้นเป็น โครงสร้างนะครับของลำต้นของต้นไม้ ภาชนะที่เป็นแจกัน เป็นขวดน้ำหรือเป็นแก้วน้ำ ได้เลยนะครับ นี่คือรูปทรงกระบอกครับ ต่อไปเป็นการปั้นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ รูปทรงสี่เหลี่ยมเป็นอีกหนึ่งรูปทรงนะครับที่ใช้บ่อยมากเวลาเราจะปั้น รูปทรงสี่เหลี่ยม ใช้สำหรับเป็นโครงสร้าง เช่นโต๊ะ ตู้ หรือตัวบ้านนะครับ จะใช้ขนาดเล็กหรือใหญ่นั้นขึ้นอยู่กับความต้องการนะครับ ต่อไปเป็นการปั้นรูปทรงอิสระนะครับ ตามที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ รูปทรงอิสระเราจะยกตัวอย่างเช่น การปั้นรูปหัวใจ นะครับ การปั้นรูปหัวใจ อันนี้เป็นถือว่าเป็นรูปทรงอิสระเนื่องจากว่า เส้นรอบนอกของรูปทรงนั้นมีความไม่แน่นอนนะครับ เราจึงจัดอยู่ในประเภทของรูปทรงอิสระ ต่อไปเป็นรูปดาวนะครับ รูปดาวก็เช่นกันนะครับ มีขอบเขตที่ไม่แน่นอนนะครับ ต่อไปเป็นรูปทรงหยดน้ำ นะครับ นี่คือ ลักษณะของ รูปทรงอิสระ ซึ่งแตกต่างกันกับรูปทรงเรขาคณิต ครับ และทั้งหมดนี้ คือการปั้นรูปทรงเรขาคณิต และรูปทรงอิสระ ก็ขอให้นักเรียน ได้นำความรู้และขั้นตอนต่างๆของการปั้น ไปฝึกปฏิบัติให้เกิดความชำนาญ ให้เกิดทักษะเพื่อนำไปพัฒนาการปั้นในเรื่องอื่นๆอีกต่อไป สวัสดีครับ ผลงานนักเรียน